แป๊บนะแป๊บนะ
ผมมันจะปวดครับ
นี่ครับหน้าผม
ดาวหนึ่ง
ได้ยินเสียงนี้แล้ว
โอ้ยสองตัวผมจะแตกจะตายหนึ่งจากจะตายหนึ่งโลบ้าจะตายตัวท้ายตัวท้ายครับตัวท้ายตัวท้าย
ดาวหนึ่ง
ก็แตกครับ
ยอดครับ
ตัวนึงเหลือตัวนึง
ไปเลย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  กูดูให้อยู่กูดูให้อยู่ มันกำลังปั๊มอยู่ ตรงนู้นแล้วก็ยิงมัน
แกดาวแกดาวแกดาว
น็อก ชิบหายก่อน
ก็น็อกเพื่อน ล่วงไป ล่วงไปดี
ด้วยขอ
เขาจะดาวคุณก๊อตคุณก๊อต
ล่วงไปดี ดาว
เราปล่อยเราไม่ฟาร์มอาร์ติแฟกต์ไม่ฟาร์มไป ไปก่อน
โอ้ยโอ้ย
มันดินกให้ดีก่อน
เฮีย
ไปลอง damage
อุ้ยไอ้นี่มันแรงไอ้นี่ของแรง
มาแล้วซ้าย เอ้ย ใครจะสู้กับพี่เขาอ่ะ
ตัวหนึ่งจะดาวเหมือนกันเลนยังโบ
Give it up, some give it up, some give it up to our girls. Five million and forty naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Thunderfall say, well, I'm on the way the time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm.
เอาพี่เจ็บ มากเอาพี่เจ็บมาก
Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh.
กดครับ
เอ่อ
อ่ะ
มาครับจำมาแล้วครับตายกลางฟ้าไปครับ
ก็เราผมเราไปเติม
โอ้ร้อยห้าแปดเหมือนเดิมเลย ผมบวกข่าวเกาะข่าวเลย
อะไรอะไรมึงอะ
หมัดเดียวอีกหมัดเดียวเท่านั้น
โอ้โหสองตัวตัวผมครับ
หนึ่งทีมหนึ่งทีม
อะไรมึงอะ